สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตื่นมายามมื้อเช้ามื้อใดก็มาสวัสดีกันคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นบักส้มโอนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นบักส้มโอ หน่วยดกพี่น้องจ๋า หน่วยดกเป็นบักส้มโอ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะพี่น้องจ๋า ปลูกตามประสาพื้นบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านที่เพิ่นเอาพันธุ์มาให้ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเป็นพันธุ์หยังนะคะ แต่ว่าภายในต้นเดียวเนี่ยเพิ่นจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ ง่าหนึ่งเพิ่นจะเป็นสีขาว แต่อีกง่าหนึ่งเพิ่นก็จะเป็นเนื้อเพิ่นจะออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่คือต้นส้มโอ ไอ้ซุมหน่วยใหญ่ๆนี่เพิ่นก็ยังอ่อนอยู่พี่น้อง บ่ทันพอกินปานใด แต่ว่าหน่วยข้างบนน่ะสีเหลืองๆอะ เพิ่นก็พอกินแล้วนะคะ เพิ่นจะเป็นหลายรุ่น เป็นได้ตลอดปีพี่น้องจ๋า เพิ่นเป็นตลอดปี แล้วปีหนึ่งเพิ่นก็จะเป็นออกมาเรื่อยๆนะคะ เป็นหลายรุ่น อันนี้เพิ่นก็จะเป็นรุ่นที่ 3 ละมั้งของปีนะคะ นี่ เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะคะ ก็บ่ฮู้คือกันว่ารุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเพิ่นออกมาเพิ่นจะมีอายุได้จักเดือนเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้คือกัน ว่าเพิ่นใช้อายุเพิ่นหลายปานใดถึงจะพอเก็บ ก็บ่ได้กำหนดเบิ่งว่าเพิ่นอยู่โดนปานใดได้จักเดือน นี่มันเป็นใหม่ ตัวที่เป็นหน่วยเขียวๆอยู่นี่ หน่วยเพิ่นใหญ่นะคะ นี่ เพิ่นเป็นรุ่นใหม่ ยังทันพอเก็บนะคะ แต่ซุมที่พอเก็บแล้วก็มี นี่เห็นบ่นี่ <laughs> นี่ สวย สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆ พอได้กินพี่น้อง ปลูกไว้ตามพื้นบ้านก็ได้นะคะ นี่ <laughs> พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ อย่างละต้นสองต้นนะคะ นี่ก็คือส้มโอ ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นพี่น้องจ๋าก็พอได้กินนะคะ เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น หมู่เพิ่นได้กินหยังเราก็ได้กินคือกันนะคะ เอิ้นสวนเศรษฐกิจพอเพียง ที่ปลูกอยู่หม้องนี้ก็คือมีเสียงเป็ดเสียงไก่นำนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันกับรกเป็ดรกไก่นะคะ อยู่นำกันกับเล้าเป็ดเล้าไก่นะคะ นี่ เลี้ยงใส่กันก็จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยตามธรรมชาตินะคะ จะมี เว้าตามพื้นบ้านเราก็คือขี้เป็ดขี้ไก่เนาะ เพิ่นก็จะเป็นฝุ่น แล้วก็เป็ดไก่เพิ่นก็จะได้อยู่ร่มนำ ก็คือร่มบักส้มโอนี่ล่ะ แล้วก็มีร่มอยู่ได้ตลอดปีนะคะ นี่ <laughs> สวย สวยมาก อาจมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องจ๋า <laughs> มีเสียงรบกวนนำแหน่นะคะ เพิ่น เสียง มีเสียงเพิ่นตัดไม้ไผ่เฮ็ดเหลาคันเบ็ดเพิ่น <laughs> ตัดไม้ไผ่เหลาคันเบ็ดนะคะ นี่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้พริกไทยนะคะ ต่อไปก็จะพาไปเบิ่งพริกไทยนำ พริกไทยก็ปลูกไว้ในบ้านในสวนนี่แหละ เดี๋ยวเราจะ ต่อไปเราก็จะเข้าสวนพริกไทยเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เพิ่นว่า <laughs> ถือคติตามรอยพ่อ พอเพียงเพิ่นว่า ปะ เราเข้าสวนพริกไทยกันนะคะ นี่มาแล้วพี่น้อง นี่พริกไทยข้อยก็พอได้เก็บกินอยู่เด้อ พอได้เก็บใส่ผัดใส่อิหยังอยู่เด้อนี่ เห็นแต่ว่าก็ได้ ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้น
แล้ว
ก็คือเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่ธรรมดานะคะ ใส่เหงาเพิ่น เก็บกินบ่เบิดพี่น้องจ๋า แต่เก็บกินบ่เบิดนะคะ ลำพังตามสวนเจ้าของ ลำพังเรือนเจ้าของ ก็คือเก็บกินบ่เบิดนะคะ นี่ก็เป็นเครือหมาน้อย <laughs> มีเครือหมาน้อยนำพร้อม เอ้ยมีเครือบักแก้วมังกรพร้อม
เสียงนกภูระดก
อยู่นำกันทุกอย่างพี่น้อง
มันร้องโหปกโหปกอยู่หนใด
อยู่นำกันทุกอย่าง อยากหยังก็ได้กินเพิ่นว่า บ่ได้ซื้อ โอ้ย ช่อนี้ดูช่อนี้สิดกมากเลย <laughs> พี่น้องผ่านไปผ่านมาผู้ใดอยากก็สามารถแวะเก็บกินได้นะคะ นี่ อยู่นำสวนบ้านเราเอง ของเราเอง สามารถเก็บกินได้ตลอดนะคะ ตลอดปี มีพอได้กินอยู่พี่น้องจ๋า มีพอได้กิน เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ นี่ ทุกอย่างมีอยู่ที่สวนเราเองหมดเลย ผู้บางคนเพิ่นก็สิว่ามันคือใบพลูแท้นะ <laughs> บ่แม่นพลูเด้อพี่น้อง บ่แม่นพลู เป็นต้นพริกไทยจ้า ต้นพริกไทยนะคะ นี่ ดก <laughs> ดกมาก นี่ เห็นบ่ <laughs> อยู่ข้างๆเพิ่นนี่ก็จะเป็นกรงนกนะคะ นกกระโดก เพิ่นจะฮ้องโฮโป๊กโฮโป๊กอยู่นั่นกวน <laughs> เสียงนกฮ้อง <laughs> ธรรมชาติสร้างสรรค์ <laughs> สวยงาม ดกบ่พี่น้อง ดกบ่ ดกนะคะ ดกมาก ดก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  <laughs> เป็นยออยู่พี่น้อง แต่ออนซอน <laughs> ออนซอนก็เก็บกินบ่ได้ มันบ่คือบักพริกพื้นบ้านเนาะ ตำป่นตำแจ่วก็บ่ได้ ถ้าบ่เก็บใส่ผัด <laughs> ทุกปีพี่น้อง โอ้ย เก็บกินบ่เบิดจั่งซี้ เพิ่นก็แก่ แล้วก็เพิ่นก็โลนลงนะคะ โลนลงในดินเต็มเลย แต่ก็บ่ได้สังเกตเบิ่งนะว่าเพิ่นจะมีต้นน้อยเพิ่นขึ้นในเม็ดเพิ่นหรือเปล่านะคะ บ่ได้สังเกตเบิ่งอีหลีแหม ว่าเพิ่นจะ เม็ดเพิ่นที่หล่นลงอะ เพิ่นจะเกิดเป็นต้นน้อยขึ้นมาหรือเปล่า บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ต่อไปคงจะสังเกตเบิ่งแล้วล่ะเนาะ <laughs> ต่อไปจะสังเกตเบิ่งนะคะ ปลูกที่แรกเอามาปลูกก็ว่าแม่นเพิ่นสิบ่งาม ว่าเพิ่นสิบ่ได้กินนะ แต่ว่า ก็ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเนาะพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็ เวลาเรากวาด เราปัด เรากวาดเดินบ้าน เดินนำหน้าบ้านจั่งซี้ แล้วก็เอาฝุ่นเศษเป็นเศษใบไม้ใบไหลเศษอิหยังที่เรากวาดออกอะ เอาไปถมถมถมเหง้าเพิ่น เพิ่นละงามขึ้นมาแหม งามขึ้นมา ก็ได้มา ใหญ่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นดอกเป็นหน่วยให้ได้กินนะคะนี่ สวยงามตามท้องเรื่องเพิ่นว่า <laughs> นี่มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของเพิ่นนะคะ นี่มาเบิ่งฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ยิ่งดกหลายพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหน่วยเพิ่นติล่ะพู้นน่ะ อู้ย ตาออนซอน นี่ อู้ เบิ่ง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 ช่อหน่วยเพิ่นแหน่ หลายคักพู้นน่ะ อู้ย
อืม
กำลังพอดีผัดเลยพี่น้อง กำลังพอดีเก็บไปผัดนะคะ <laughs> ผัดเผ็ดหมูป่านะ <laughs> เห็นพริกไทยแล้วคิดพ้อผัดเผ็ดหมูป่าเนาะพี่น้องจ๋า
อยู่ไส ฮะ
<laughs>
อยู่ไส
ก็บ่ได้เก็บขายนะคะ บ่ได้เก็บออกตลาดจักเทื่อ
อุ้ยเป็นก้อนอยู่พุ่นน่ะ
ก็ พอแต่เก็บ ทำอาหารกินอยู่ในบ้านในเรือนซื่อซื่อนะคะ
แสดงว่าฝั่งนี้บ่มีคนเก็บกินจักเทื่อแม่นบ่
แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ผู้ใดอยากเพิ่นก็มาเก็บ เอาไปกิน ปานนั้นก็ยังบ่เบิดอยู่ ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่พี่น้องจ๋า มีพอได้เก็บนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ